อะไรวะ หลุดเฉย สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับลูคาเอล The Old Game Memory นะครับ แล้ววันนี้เรากลับมาที่ Harry Potter Magic Awaken กันอีกครั้งหนึ่งครับผม นี่ <laughs> ได้อันนี้มา ทุกคน ได้อันนี้มาเฉยเลย แบบ แบบ ไม่รู้จะพูดยังไงจริง คือไอ้นี่ ไอ้รางวัล7ไอ้ที่ล็อกอิน7วันอะได้มาปุ๊บ พอผมได้ปั๊บ เอ้า ก็ได้มาเฉยเลยครับผม ก็ง่ายๆกันอย่างนั้นเลย <laughs> ง่ายๆกันอย่างนั้นเลยครับ เอ้า ดับเบิลดูเหรอ โอ้ อ้าว เฮ้ย เดี๋ยว มีกริฟฟินดอร์3คนเลยเนี่ย แล้วทำไมผมไปจับคู่กับเซลิเทลินแล้วเนี่ยฮะ เพราะว่าผมมีอวดาเคดาบราหรือไง อุ้ย เดี๋ยว น้องเซลิเทลินคนนั้นอะสวยมาก สวยมาก เอานี้ไปกิน
Totem
อุ้ยอะ ใจเดียวกันอีก เราคู่กันแล้วแหละ
Stand back and you'll see some real magic. Here goes nothing.
Incendio.
เอา
Together now. Antipodium Opala. Stupefy.
Tego Diabolica.
โอ้ย
Antipodium Ultima.
เอ้ย บึ้มล่วง สุดๆ
Now you're in trouble. Now you're in trouble.
ตัดไป
Trust me, I'll protect you.
โอ้ย โอ้ ชนะกันเต็มเต็มล้วนๆโอ้ย เดี๋ยว มีปุกปุยด้วยตัวนั้นน่ะ โอ้โห ไอเดี๋ยว ผมขอถอนคำพูดน้องไม่น่ารักเท่าไหร่เลย <sighs> เออเซ็นไปเซ็นเซ็นเซ็น มันต้องรับอยู่แล้วใช่ไหมเราโคตรเทพ มา คุยกับฟิลครับผม อากั สฟิล
Oh, you've done it now. I'll see the both of you expelled for this.
ในที่สุดครับผมฟิลก็บอกว่าเราทำมันจนได้สินะแล้วฉันจะเฝ้ามองนายถูกไล่ออก <laughs> ผมหัวเราะเอง
Expelled for what now?
<laughs> อ้าว สถานการณ์ ลักฮอนบอกว่าอ้าวไล่ออกทำไมอ่ะ
Good timing, Professor. I caught these two delinquents using an invisibility potion to skulk around my office.
เอาเดี๋ยว อ้าวกรรม เรียกเอาเออ ก็ได้วะ น้องก็ชวนมาทั้งที กดแล้วอะ มาโอ้โหเซ็งมากน้อง เฮ้ยนานไปนะ อ้าว เซลิทคลิน2อ่ะ โอ้โหสองคนนี้ ชุดเดียวกันเลย ผมจะไม่โจ๊กแล้วกันนะ เมื่อกี้คำพูด
Totem Locomotive.
โอ้ย โอ้โหไม่ จะโจ๊กใส่มันทีเดียว
Easy.
Incendio.
Second Matt. Antipodium Opala.
เออ
Unicorn. I'll patch you up. Acromantula.
Three.
Hard seal. The Witch Snowball.
Do you know who my father is?
Bombastic Bomb. Incendio.
That all?
Keep going. You've got this. Nick.
Aquamento.
We work together. All right, everyone.
เอา
We're in this together now.
โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย กดผิดกดผิดทางนี้ทางนี้ทางนี้ไป
The Witch Snowball. Incendio.
เฮ้ย
Phoenix.
All right, everyone.
หยุด หยุดหยุด
We're in this together now.
Let's make this short and sweet. Firecracker.
บึ้ม <laughs> หัวเราะนี่อยากชั่วร้ายมาก <laughs>
Incendio.
Totem Locomotor.
Norwegian Bridge.
เออ ใครเขาเอาไอ้ ใครเขาเอาท่านี้มาไว้ตรงนี้กันโอ้
Here goes Antipodean Opaleye.
ไม่รู้เรื่องเลย
Whizbang, stand back.
เอ้ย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 
Sectum Sempra.
I was supposed to help you.
India.
ลวง ลวงเหรอยอมเหอะ โอ้โหแหม
Locomote.
บึ้ม บึ้ม <laughs> อ้าว เฮ้ยจริงเดี๋ยว จริงดิ น้อง น้องไปทำอย่างนั้นได้ยังไงวะเนี่ย พอแล้วไปแล้ว พอแล้วครับ ผมต้องไปคุยกับฟิลส์แล้ว ยังคุยกับฟิลส์ไม่จบเลย โอ้ ผมก็ไม่ได้อ่านนะเมื่อกี้
Oh, you've done it now.
อ๋อ
Oh,
Expelled for what now?
good timing, Professor.
อ่า
I caught these two delinquents using an invisibility potion to skulk around my office.
อ่า อ่าครับ ผม
Then, when I confronted them, they drew their wands against me.
<laughs> ฟิลส์บอก
What? That's not what happened. We were just trying to get my cauldron back after he falsely accused me and confiscated it.
อ่าครับผมก็ฟิลส์บอกว่าเราใช้ น้ำยาหายตัวไปป้นปี้นอยู่ที่ห้องของเขาใช่ไหมแล้วก็พอ เขาจับได้ก็
Just say the word, and I'll fetch the chains, Professor.
โดนก็ปา แล้วเราก็ปาไอ้นี่ใช้ท่าเวทมนต์ใส่เขาเออแล้วดานิเอลบอกว่าเฮ้ยบ้าแล้วฉันแค่จะเอาหม้อของฉันคืนเพราะนายอ่ะ เออกล่าวหาผิด
I don't think that'll be necessary.
คน
In fact, I can take things from here. Come with me, you two.
อ้าว เรียบร้อย ศาสตราจารย์สลักฮอนช่วยเราไว้ครับผมบอกว่ามากับเขาไม่เป็นไรเขาจะเอาจัดการเรื่องนี้เองเงอ เดี๋ยว คือศาสตราจารย์สลักฮอน อีชอบอันนี้ใช่ไหมเนี่ย คืออีชอบคนเก่งนี่นะ เออแสดงว่าแล้วดาเนียลได้แบบ มีพรสวรรค์มาก อืม แล้วเราเองก็เทพสุดๆ โอ้โห ถูกจับเข้าคลับ
I trust I don't need to explain to you two how irresponsible and misguided it was to attempt to break into a staff member's office, even if Filch did treat Daniel unfairly.
ของเขาไหมเนี่ย อ่าครับผมศาสตราจารย์ก็บอกว่านี่ถึงแม้ไอ้ฟิวส์อะมัน จะ
Daniel, you have a brilliant mind. Your well-brewed invisibility potion proves that. That's why I'm gobsmacked you didn't think to ask me or another professor for help first.
นั่นไงผมว่าแล้วเชียว เพราะว่าไอ้นี่ ดานิเอลอ่ะมัน ต้ม ยา หายตัวโดยที่ไม่
I don't know.
ถามใครเลย
I suppose I was afraid you'd think I was guilty too.
อื
I'm a bloody page.
ม
People tend to assume the worst of me.
เฮ้ยทำไมมันเร็วกว่าเดิมวะเนี่ยมันเร็วขึ้นนะเนี่ย ก็คือศาสตราจารย์ก็ตำหนินะว่าทำอย่างนี้ไม่ถูก นะ
My boy,
เออถึงแม้ จะถูกกล่าวหาโดยผิดๆ
I know better than to judge someone based on their background.
ก็ตาม
It's the character of a person and how they use their gifts that matter.
อืม อืม ก็คือ ครับผมศาสตราจารย์บอกว่าต่อให้คนคนนั้นนะแข็งแกร่งเก่งขนาดไหนแต่ถ้าเกิดใช้
You, Daniel,
พรสวรรค์ในทางที่ผิดก็ไม่
are certainly gifted.
ดี
What remains to be seen is how you'll use those gifts.
อือหือ จงใช้อันนี้ประมาณนั้นอะประมาณว่าจงใช้พรสวรรค์ของตัวเองในทางที่ดี
I will speak to Filch and see that your potion-making supplies are returned straight away, Daniel.
อืม ครับผมศาสตราจารย์สลักฮอนก็จะไปคุยกับฟิลส์ว่า ของที่ลิฟไปจริงหรือเปล่าเป็นของโกเออเป็นของผิด
But both of you have to serve a week's detention, and Daniel has to promise to never use those talents for such foolish purposes again.
ทำผิดกฎมาจริง เปล่า อืมโอ้โห ถูกกักบริเวณ1 อาทิตย์แล้วก็ถูกต้อง สัญญาว่าห้ามใช้
I promise, Professor. I won't let you down.
พรสวรรค์ ในทางที่ผิด ครับผมจัดไป <laughs> โคตร1 อาทิตย์เลยทุกคน อ้าวเราต้องคุยกับแดเนียลเหรอ
Well, that wasn't nearly as painful as I thought it'd be.
เออ ก็โทษก็เบากว่าที่คิดนะอืม
Slughorn's right. I'll never be great or make a name for myself if I keep being so reckless.
ศาสตราจารย์สลักฮอน ไอ้บ้านี่มันเรียกศาสตราจารย์สลักฮอนว่าสลักฮอนเฉยๆเลยแต่ก็นั่นแหละ พูดตาม
Here, you can have the rest of the invisibility potion.
ก็คือศาสตราจารย์พูด ถูก
I won't be needing it anymore.
อืมอ้าวให้ยาหายตัวกับเราเลยครับผมแต่นี่ไม่ต้องการมาแล้ว
All right.
ก็ได้ ของฟรี
Now that I think about it, using an invisibility potion to explore off-limits places in the castle, like other houses' common rooms and the headmistress's office, does sound fun. I should give it a go sometime.
เอิ ม ไม่ใช่แล้วเราบอกว่าจะใช้ยาเนี่ย ไปในสถานที่ต้องห้ามมันต้องสนุกมากแน่นอนอย่างเช่น ห้องอาจารย์ใหญ่ <laughs> คิดอะไรอยู่ที่นั่น มีอาจารย์ใหญ่ของรุ่นก่อนๆอยู่เพียบ แค่ดับเบิลดอร์คนเดียวก็ปวดหัวจะตายอยู่แล้วบอกเลย เฮ้ย ดันกล้าแอบเข้าไปอีก ผมเคยจำชื่อของดับเบิลดอได้ด้วยนะ เออ ตอนช่วงบ้าๆแรกๆอ่ะ <laughs> โอเค ต้องคุยกับไอวี่ครับผม
What are you doing?
เออ มันทำอะไรที่นี่ฮือ
It's not what I'm doing, it's what the Freys were doing. When was the last time you saw them reading?
โอ้ ไอสองฝาแฝดมันอ่านหนังสือเว้ย เออ คือไม่แทบไม่เคยเห็นมันสองคนอ่านหนังสือเลย
Never?
อืม
Exactly. They were just poring over those books, which are all about time-related magic.
ฮะ ฮะ คือหนังสือที่พวกมันอ่านอยู่มันเกี่ยวกับกาลเวลาเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นกับกาลเวลาไม่สนุกเลยนะ
That sounds like trouble.
อืม
The Freys aren't very good with regular magic.
เออ ไอสองคนนี้มันก็ไม่เก่งเรื่องเวทมนต์ปกติอยู่แล้วยังจะไปใช้เวทมนต์ขั้นสูงอย่างเวทมนต์กาลเวลาอีก ไม่ตลกแล้วแหละ
Right, and time magic is dangerous, not to mention completely unstable.
อือฮึ
So if they tried anything...
ครับผม ไอวี่ก็พูดเหมือนผมว่าเวทมนต์กาลเวลาอันตรายมากแถมมันไม่เสถียรด้วย
That would be a recipe for disaster.
อืม
What do you think they were up to?
ถ้าเกิดมันใช้แล้วก็รับรองว่าหายนะชัดๆแน่นอน มันพวกมันต้องการอะไรกันแน่
I don't know, but I heard Fisher say time turner.
ไม่รู้ ถามเธอน่ะฮะย้อนเวลาเหรอ
I thought those didn't exist anymore.
ไอ Time Turner นี่คือนาฬิกาที่เฮอร์ไมโอนี่ใช้หรือเปล่าวะอืมแต่เราบอกว่าไอนาฬิกาเนี่ยมันไม่มีตัวตนอยู่แล้วนี่ อืม
Something like that. But more importantly, of what concern are they to you?
อืมก็เราพูดไปศาสตราจารย์มักกอนนากาวได้ยินพอดีเนาะศาสตราจารย์เขาก็ถามว่าก็ใช่แล้วทำไมถึงสนใจเรื่องนี้
Oh, hello, Professor.
อืม
Not us, the Freys.
อืมไม่ใช่เราสนใจเรื่องนี้หรอกแต่ไอ้สองฝาแฝดนรกนั่นน่ะต้องมันสงสัยเรื่องนี้กันอยู่
Ah, yes. I ran into those two in the corridor. It seems they had a minor mishap with a swelling solution.
ฮะก็คือไอ้คือศาสตราจารย์อีไปเจอสองคนนั้นมาเว้ยเออแล้ว
Why they thought traveling back in time to undo it would be less trouble than a simple deflating draft is beyond me.
มันใช้ อืมก็คือมันใช้คาถาพองอะผิดพลาดน่าจะใส่กันเองละมึงแล้วศาสตราจารย์บอกว่าถ้าเกิดมันใช้
Rest assured, I've set them straight. The twins will not be trying to reinvent the time turner,
ท่านี้เพื่อย้อน เวลากลับไปแก้ไขเรื่องนี้แล้วก็รับรองว่า ปัญหาหนักแน่นอน
as no one should.
อืมแล้วศาสตราจารย์จะไปคุยกับพวกมันเองเออ
Why are they so dangerous? Time turners, I mean, not the Freys.
ทำไม เครื่องย้อนเวลามาถึงอันตรายครับ
When used properly, time turners are actually quite safe. It's when a witch or wizard ignores the rules and misuses a time turner that the results can be catastrophic.
ถ้าเกิดใช้ได้อย่างถูกวิธีแล้วก็ ไอเครื่องย้อนเวลาเนี่ยดี
Which is why the Ministry of Magic had very strict regulations around who could obtain and use a time turner and who could not.
มากแต่ว่าพวก แต่ถ้าเกิดเป็นพ่อมดที่ไม่ดีแล้วก็มันจะใช้ในทางที่ผิดแล้วมันจะกลายเป็นปัญหาอันใหญ่หลวง
Have you ever seen one?
คนที่สามารถใช้นี้ได้จึงถูกกำหนดไว้อย่างแน่นหนาเลยว่าต้องใช้ยังไงไม่คนไหนควรใช้คนไหนไม่ให้ใช้แล้วไอวี่ก็ถามว่าเคยเห็นสักอันหนึ่งไหม
I have. In fact, one of our very own students was approved to use a time turner a few years ago. A brilliant young witch who you might be familiar with, Hermione Granger.
เกนเจอร์ ครับผม
That sounds like a good story.
ไอนาฬิกานั้นจริงๆด้วย
Would you like to hear it?
จัดไป คุยกับศาสตราจารย์ เอ้ยอะไรวะ ผมเลิกใช้อวดาเคดาปราได้ไหมเนี่ยโอ้โห โอ้โห Like it was no big deal, but the professor of the class made it was นี่ก็แค่บอกมาเนาะว่า เธอฉลาด Must have done this. Snape did on purpose probably มีไฟอยู่ที่นี่แล้วไอ้สเนปน่าจะเป็นคนจัดทำมัน ต้องจัดการไอ้ แมงมุมพวกนี้ อะไรเนี่ย นี่คือ Time Turner เหรอ โอเค Can summon your โอเค ก็คือ
Time Turner!
เรียกตัวเองออกมาได้ครับผม
Time Turner!
แต่เสียงของเฮอร์ไมโอนี่เนี่ยเสียงใครวะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เอมมาวัตสันแน่นอน อ้าว เดี๋ยว ช่างมัน
Time Turner!
อ่านไม่ทันแล้ว
Time turner.
อือฮึ อืมเยี่ยมยอด
Time turner.
เออ เอออ ย่า
We work together, we can't. All right, everyone. We're in this together now.
อันนี้ไปกิน เออ จะได้ไม่ต้องตีเรา เฮ้ย
Huh.
อืม เรียบร้อย ก็หาวิธีที่จะจัดการไฟนี้เนาะ โอ้อควา อควาสักอย่างหนึ่งใช้ได้ผลนะเนี่ย ก็ เฮ้ยเดี๋ยว เรื่องนี้มีด้วยเหรอเนี่ย ผมจำไม่ได้เลยเนี่ยว่ามีเรื่องอย่างนี้อยู่ด้วย
Wow, time turners are amazing. I'd use one to go back and make sure I didn't say Wolfsbane instead of Wolfsbane in potions class last week.
อื
So embarrassing.
ม เราจะใช้ ไอ
There are limits to how far back you can travel with a time turner, silly.
อือหือ ครับผมเราก็จะใช้ท่านี้ไอ เครื่องย้อนเวลาเนี่ยกลับไปแก้ไขอดีตเนาะ ของเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว แล้วไอวี่บอกมันมีเวลากำหนดไว้ว่าห้าม
More importantly, there's always a better way to solve a problem than mucking about with time.
ว่าขนาดไหน
With a very rare exception, of course.
อืม อ่าฮะ ก็ ศาสตราจารย์เขาบอกว่ามันมีวิธีอื่น ที่ดีกว่าการ
Now, if you two don't mind getting those books back to the library, I'll see you at our next Transfiguration lesson.
ย้อนเวลานะ อืม มันมีทางก็คือนั่นแหละ มันมีทางอื่นที่ดีกว่า โดยการย้อนเวลากลับไปแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดในอดีตครับผม Time Turner สินะ อืม โอเคครับผมทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนอะแล้วไว้ค่อยเจอกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ